เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรก่อน ฮะ
ไม่รู้ พูดตามพี่บัว
เกี่ยวอะไรก่อนโอ้โหเป็นไงรถกับข้าวซิ่งครับสติกเกอร์โคตรสวยจะไปไหนอาทิตย์โย
อ้าวเหรอ
จะไปไหน เออนะรถเข้ามาจะเล่นเป็นไงท่อเป็นไง ถูกใจวัยรุ่นไหม
ถูกใจวัยรุ่นเลยจ้าขวัญใจวัยรุ่น
ถูกใจตำรวจไหม ถูก นะถ้าอยากซิ่งอย่าไปกลัวถูกไหม
ค่ะ
รถเดิมเราก็มี รถแต่งแล้วก็มีนะครับอยากได้รีบจับจองแล้วที่สำคัญกันนะคันนี้โปรแบบเด็ดมาก
โปรเด็ดมาก
นะฮะปีนี้ตลอดทั้งปีไปผ่อนเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทจ้า
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบเก้าบาท ขอประทานอภัย
นะ โปรผ่อนพันเก้าตลอดปีนะครับปีหน้าจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
แปดพัน บาทค่ะ
โอ้โห อันนี้ฟรีดาว
ฟรีดาวจ้า
นะฮะ ลูกค้าดาวเพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับใครติดแบ็คลิสบูโรครับไปหาคนมาออกแทนเด้อเฮ็ดบ่ได้ทำบ่ได้ช่วยเหลือบ่ได้
ทำบ่ได้
<laughs> มาสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะ ซิลีนลูกศิษย์จ่าเข้มค่ะ
อ้าวมีลูกศิษย์แล้วเว้ยเมื่อกี้ศิษย์จ่าเข้มมีเพิ่มเว้ยนะฮะอ่ะมาดูรถเข้าใหม่นะครับอันนี้เป็นเชฟโรเล็ตนะฮะนะครับก็สีน้ำเงินนะฮะ
จ้า มาดู
สติกเกอร์กับข้าวซิ่ง อันนี้กันชนเดิมนะพร้อมใช้งานนะครับแต่ชอบอันนี้มากเลยเนี่ยนะกับข้าวซิ่งเนี่ยมันซิ่งไหม
จ้ะ รถข้าวแกงจะไปแรงได้ไง อันนี้แรงจริงจ้า
เออไปลองมาแล้วครับพี่น้องนะครับให้ดูครับภายในเอานี่อ้าวดูภายในหน่อย อ่าซีนพาดูอะไรอะไรอะไร แผ่นเพจ
แผ่นเพจจ้า ถ้าไม่มีก็คือเถื่อนนะคะ
เออ เถื่อนอะไรเถื่อน
ลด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 
รถเถื่อนอ๋อนึกว่าคนเถื่อน เถื่อนนะคะแม่เหมือนด่าตากล้องไงไม่รู้เถื่อนนะคะนะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเมตรนะครับเป็นตัว แอลที
ค่ะ
นะฮะสีน้ำเงินนะครับหรือว่าใครชอบสีอื่นมีไหม มีไหม
มี
อ่าแดงมีไหมแดง
มี
ขาวเขียวน้ำตาล
มี มี มี
ส้ม
มี
มีทุกสีเลยเหรอ
มีทุกสีเลย เรียงเป็นสายรุ้งเลย
นะสีอื่นทำหาสีนะจ๋าไม่รับผิดชอบนะ
อ้าว เฮ้ย รู้เนี่ย
อ่ะดูห้องเครื่องยนต์เป็นไงสิเรียนเดิมไหม
เม็ดเดิมค่ะ
อ่าเดิมยังไงบอกหน่อย
เม็ดอาร์คมีสี่จุด
โอ้โหคันหน้าเป็นยังไง
เดิมจ้า
มีรอยแกะน็อตไหม
ไม่มีเลย
สติกเกอร์อยู่บอ
อยู่จ้า
แบตเตอรี่เป็นยังไงไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไม่รู้ เก่าเปลี่ยนให้นะคะแบตเตอรี่
เอ อนะฮะเปลี่ยนท่อให้ใบเดิมครับเครื่องยนต์เดิมๆครับผมใครสนใจคันนี้ติดต่อครับผมเบอร์โทรนะฮะลิงก์ไลน์อยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่างครับรบกวนแตะหานิดนึงครับหรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้เดี๋ยวให้สลินทักไปบอกเออนะครับต่างจังหวัดต้องมาหาเราไหม
ค่ะ ได้เลยจ้า ไม่ต้อง
มีบริการทำสัญญาให้ถึง
หนึ่ง
ที่โอ้
ที่ ถึงที่ค่ะ
<laughs> อ่าส่งรถให้ฟรีถึง
บ้าน
เออมาโทรหาเราสองคนจัดให้รับรถ
แน่แน่นอน
แน่นอนโอ้เก๋วไป
ไปไปจวดจวด
<laughs>